เอาละครับสวัสดีครับผมมาพบกันแล้วผมรับนิยายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ถึงตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ นะครับผมเอาละครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ ในไม่ช้าจ่าพัดยมโลกและเขตตำนานคนอื่นของดินแดนสิทธิ์แท้จริงก็ได้เดินทางมาถึงทีละคนจ่าพัดจุดจบท่านต้องการให้พวกเราทำอะไรจ่าพัดยมโลกได้ทำการกล่าวถามในเวลานี้เย่เทียนหยิบปลาตัวนี้ที่เขาได้รับมาจากแม่น้ำสีดำที่ทอดดาวออกมาและทันทีที่ปลาตัวนี้ปรากฏขึ้นขอบเขตตำนานของคนอื่นก็รู้สึกสับสนเล็กน้อยเพราะพวกเขาไม่รู้จักปลาตัวนี้แต่เป็นเรื่องปกติที่จ่าพัดยมโลกจะรู้จักมันนี่คือปลาจากแม่น้ำสีดำที่ทอดดาวท่านจ่าพัดดุจโจท่านสามารถจับกลุ่มมันได้แล้วอย่างนั้นหรือจ่าพัดยมโลกรู้สึกประหลาดใจไปอย่างมากใช่แล้วเย่เทียนทำการพยักหน้าและเขาก็ได้กล่าวขึ้นมาอีกครั้งว่าปลาตัวนี้นั้นอร่อยไปอย่างมากมันสามารถบรรเทาความอยากของผู้ตนได้แต่ทางข้าจึงขอพวกท่านทุกคนทำการลองชิมมันดูจ่าพัดยมโลกดีใจไปอย่างมากฮ่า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 ข้าไม่เคยกินปลาประเภทนี้มาก่อนแต่ในครั้งนี้มันเป็นเพราะความช่วยเหลือจากจ่าพัดยุดโจข้าจึงสามารถได้ชิมมันได้จ่าพัดมังกรโบราณและคนอื่นรู้สึกสับสนไปอย่างมากและอดไม่ได้ที่ทำการกล่าวถามออกมาจักรพรรดิแห่งจุดโจจ่าพัดยมโลกมันเป็นสถานการณ์แบบอเมริกาและอะไรคือแม่น้ำสีดำที่ทอดดาวพวกเราไม่เข้าใจไม่แต่น้อยแต่นันเย่เทียนจึงได้กล่าวอธิบายว่ามันมีสถานที่แห่งหนึ่งภายในพื้นที่ของป่าที่ถูกเรียกว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีดำซึ่งมีเพียงขอบเขตตำนานสูงสุดเท่านั้นที่สามารถเดินทางเข้าไปได้และภายในภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีดำก็มีแม่น้ำสีดำที่ทอดยาวอยู่และปลาตัวนี้ก็คือปลาที่อยู่ในแม่น้ำสีดำดังกล่าวซึ่งการจับปลาชนิดนี้นั้นยากไปอย่างมากแม้แต่ขอบเขตตำนานสูงสุดหลายคนก็ยังไม่สามารถจับกุมมันได้และมีเพียงขอบเขตตำนานเท่านั้นที่สามารถลิ้มรสปลาชนิดนี้ได้ผู้ตนที่มีขอบเขตการเพาะต่ำกว่าขอบเขตตำนานจะไม่สามารถลิ้มรสชาติของมันได้ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะตกตายลงในทันทีและมันจะสามารถปรับปรุงเตรียมโตซึ่งเป็นความฝันของเพชรตำนานหลายคนมันเป็นเช่นนี้นี่เองจักรพรรดิมังกรโบราณและคนอื่นต่างก็สามารถเข้าใจได้ดังนั้นพวกเขาจึงตั้งตารอมันไปอย่างมากหลังจากนั้นเย่เทียนและคนอื่นก็ทำการปรุงปลาตนนี้ให้ผู้ตนทุกคนนั้นสามารถลิ้มลองมันได้โดยทั่วไปแล้วขอบเขตในตำนานจะกินอาหารธรรมดาโดยไม่รู้สึกใดๆเพราะมันไม่สามารถกระตุ้นการรับรสของพวกเขาได้แต่ในคราวนี้ขอบเขตตำนานเหล่านี้ทั้งหมดกลับรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากหลังจากที่พวกเขาได้กินและยิ่งไปกว่านั้นพลังงานลึกลับกำลังทำการยกระดับเจนดวงของพวกเขาอย่างต่อเนื่องและสำหรับเย่เทียนผลลัพธ์ในการขัดเกลาเจนดวงของเขานั้น อยู่ในระดับปานกลางแต่สำหรับขอบเขตตำนานเหล่านี้ผลลัพธ์ในการยกระดับดังกล่าวนั้นมันดีไปอย่างมากจ่าพัดมังกรโบราณจักรพรรดิและน้ำแข็งจ่าพัดไปเฮิงพวกเขาล้วนตกอยู่ในภวังค์ในการรับรู้ของจิตดำรงสำหรับพวกเขาอาหารนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดของพวกเขาเพราะโอกาสที่สามารถยกระดับเต็มดวงได้นานมันหายากไปอย่างมากซึ่งการยกระดับในครั้งนี้มันก็ดีที่สุดที่พวกเขาเคยพบเจอมาขอบเขตตำนานหลายคนค่อยๆทำการชิมเนื้อปลาและปลาตัวนี้ก็ใหญ่มากพอดังนั้นพวกเขาจึงกินมันเป็นเวลานานกว่าที่มันจะหมดลงและในเวลานี้พวกเขานั้นยังคงไม่พอใจและต้องการที่จะกินมันอีกจักรพรรดิหยุดโจเมื่อไรเราจะได้กินอาหารแบบนี้อีกปลาตัวนี้อร่อยจริงๆจ่าพัดมังกรโบราณได้กล่าวออกมาจ่าพัดยมโลกได้กล่าวขึ้นมาว่าจ่าพัดมังกรโบราณปลาชนิดนี้หายากไปอย่างมากแม้แต่ข้าเองก็ยังไม่สามารถหามันมาได้และมูลค่าของมันนั้นก็เพียงพอที่สามารถบ่มเพาะขอบเขตตำนานขึ้นมาได้แล้วก็จะสามารถกินมันตามต้องการได้อย่างไรฮ่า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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าข้าสามารถจับกุมมันได้อีกในครั้งหน้าข้าจะนำมันมาให้พวกท่านอีกครั้งเย่เทียนได้กล่าวออกมาอย่างไม่แยแสเพราะอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของเขาภายในปัจจุบันการจับปลาดังกล่าวนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปและถ้าหากความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นเขานั้นก็จะทำการจับปลามายิ่งขึ้นและมอบมันให้กับขอบเขตตำนานเหล่านี้ณภูเขาสีดำแม่น้ำสีดำที่ทอดจากเย่เทียนเดินทางมาในที่แห่งนี้เพื่อทำการตกปลาอีกครั้งและในขณะเดียวกันก็เพื่อทำการฝึกฝนการควบคุมพลังงานมิติในเวลาภายในที่แห่งนี้แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะไปถึงระดับที่สามในขอบเขตตำนานสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะสามารถจับกุมปลาได้เพราะแม่น้ำสีดำที่ทอดยาวนานยิ่งใหญ่มากเกินไปมันแทบจะไร้เทียมกันและปลาภายในนั้นก็ไม่ได้มีจุจำนวนมากนักดังนั้นเขาจะต้องใช้เวลาพอสมควรในการจับปลาขึ้นมาแต่ด้วยความแข็งแกร่งและโชคลาภของเขาเขาอาจจะสามารถจับปลาขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเหตุผลที่จักรพรรดิชายแดนสามารถจับปลาขึ้นมาได้อย่างง่ายดายมันก็เพราะเขานั้นเชี่ยวชาญทักษะสูงสุดที่สปาร์ตาที่มีพลังงานแห่งกาลเวลาในด้านของการจับปลาโดยเฉพาะดังนั้นเขาจึงสามารถค้นหาปลาในที่แห่งนี้ได้อย่างง่ายดายและเพื่อที่ทำการตกปลาภายในที่แห่งนี้ทักษะสูงสุดแห่งการตกปลาที่มีพลังงานแห่งกาลเวลาจึงได้ถูกสร้างขึ้นมาซึ่งมีเพียงจักรพรรดิชายแดนเท่านั้นที่สามารถทำเรื่องนี้ได้ตกปลาทำการหลอมรวมพลังงานและการพบเจอกับพระนิมิตเย่เทียนได้ทำการเข้าสู่รูปแบบค่ายกลขนาดใหญ่เพื่อทำการหลอมรวมพลังงานมิติในเวลาอย่างต่อเนื่องและใช้พระนิมิตจากทางเดินแห่งสายบอเพื่อที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานต่างๆในตอนเนื่องและด้วยการกระทำเช่นนี้ สองร้อยยุคนิรันดร์ก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วในช่วงเวลานี้เย่เทียนสามารถจับกุมปลาได้เป็นจำนวนมากซึ่งบางส่วนนั้นเขาจะมอบให้กับขอบเขตตำนานของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงและในส่วนที่เหลือนั้นเขาจะกินมันด้วยตัวเองต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เขากินปลาไปมากมายเจมลงคนเย่เทียนก็ถูกยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมากแต่มันก็ยังคงห่างไกลจากเขตเจมลงนิรันดร์ขั้นที่แปดในเวลานี้เจมลงนิรันดร์ขั้นที่เจ็ดคนเย่เทียนได้มาถึงระดับสูงสุดเป็นที่จะไปแรกและถ้าหากเขากินปลาทั้งหมดในแม่น้ำสีดำที่ทอดยาวแห่งนี้เขาก็อาจจะมีความหวังที่จะสามารถยกระดับเจมลงนิรันดร์เข้าสู่ขั้นที่แปดได้แต่มันไม่สมจริงแม้แต่น้อยการสังเวยสมบัติภายในค่ายกลขนาดใหญ่ของภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีดำนั้นมันแทบจะได้ประโยชน์สำหรับเราไปแล้วและแม้ว่าเราจะทำการศึกษามันอย่างไรผลลัพธ์ที่เราได้รับนั้นก็ไม่ได้สูงมากนักมันควรที่เพียงแต่การเผชิญหน้าในทางดินแห่งสายหมอกเท่านั้นที่ยังคงมีประโยชน์สำหรับเราอยู่บ้างแต่โดยพื้นฐานแล้วภาพนิมิตโดยทั่วไปแทบจะไร้ประโยชน์เราจะต้องตามหาโอกาสอื่นๆเพื่อที่จะยกระดับความแข็งแกร่งของเราอย่างรวดเร็วไม่เช่นนั้นความแข็งแกร่งของเราจะหยุดนิ่งเป็นเวลานานเย่เทียนได้คิดกับตัวเองแต่อย่างไรก็ตามพื้นที่ว่างเปล่านั้นกว้างใหญ่ไปอย่างมากและอาจจะมีสถานที่แห่งโอกาสคล้ายๆกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทมิฬดูแต่ดินแดนสมบัติที่มีโอกาสเหล่านี้ต่างก็ถูกครอบครองโดยเขตตำนานสูงสุดคนอื่นซึ่งพวกเขาไม่มีทางที่จะแบ่งปันให้กับขอบเขตตำนานสูงสุดคนอื่นง่ายๆอย่างแน่นอนก่อนอื่นเราจะต้องทำการตรวจสอบสมบัติภายในพื้นที่ว่างเปล่าแห่งนี้เสียก่อนเอาเฉพาะที่มีประโยชน์ไปอย่างมากสำหรับขอบเขตตำนานสูงสุดเย่เทียนได้เดินทางมาที่หอการค้างการเวลาในทะเลและขอบเขตทันใดนั้นจ่าพัชชิงจางก็ได้ออกมาต้อนรับข่าวคารพะจ่าพันจุดจอจ่าพัชชิงจางได้กล่าวมาด้วยความเคารพอย่างสูงภายในกระครั้งหนึ่งเย่เทียนเป็นเพียงขอบเขตเหนือธรรมชาติเท่านั้นส่วนเขานั้นเป็นถึงขอบเขตแห่งตำนานแต่ตอนนี้เย่เทียนได้กลายเป็นขอบเขตตำนานสูงสุดเป็นที่ต่อไปแรกและยังดังกึกก้องภายในพื้นที่ของป่าทั้งหมดซึ่งมันดูเหนือกว่าเขาไปเป็นอย่างมากและความแข็งแกร่งของเขานั้นก็แทบจะไม่สามารถเทียบได้กับตัวตนของเย่เทียนได้เลยและเมื่อคิดถึงสิ่งดีจ่าพัดชิงจางก็ได้เต็มไปด้วยอารมณ์ผิดหวังจ่าพัดชิงจาข้าต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับดินแดนสมบัติภายในพื้นที่ว่างเปล่าว่าดินแดนสมบัติใดบ้างที่เป็นประโยชน์ต่อขอบเขตตำนานสูงสุดโปรดค้นหาข้อมูลดังกล่าวให้แก่ข้าดูหอการค้าการเวลาของท่านนานควรจะมีข้อมูลดังกล่าวอยู่บ้างเย่เทียนได้กล่าวออกมาใช่แล้วพวกเรามีข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับสมบัติเหล่านั้นแต่สมบัติเหล่านั้นเกิดทั้งหมดต่างก็มีเจ้าของอยู่แล้วจ่าพัดชิงหยางได้กล่าวขึ้นว่า ข้ารู้เย่เทียนพยักหน้าตอบรับแต่ข้าต้องการทราบข้อมูลโดยละเอียดจ่าพัดชิงจางได้กล่าวมาด้วยความรวดเร็วว่าท่านจ่าพัดหยุดจอข้าได้ทำการติดต่อกับสำนักงานใดแล้วและสำนักงานใดนั้นจะทำการส่งข้อมูลโดยละเอียดและมอบให้กับจ่าพัดหยุดจอโดยไม่จำเป็นจะต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆขอบคุณท่านไปอย่างมากเย่เทียนได้ทำการกล่าวขอบคุณสำหรับขอบเขตตำนานสูงสุดเช่นข่าวแม้แต่หอการค้างกับเวลาก็ยังต้องการที่จะพกมีดภายในยุคนี้มันมีขอบเขตตำนานสูงสุดเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นภายในหอการค้างกาเวลาดังนั้นสำหรับขอบเขตตำนานสูงสุดคนใดก็ตามหอการค้างกาเวลานั้นก็ไม่ต้องการที่จะรุกรานดังนั้นพวกเขาจึงดูสุภาพไปอย่างมากในไม่ช้าข้อมูลชิ้นหนึ่งก็ได้ถูกส่งมอบให้กับเย่เทียนเมื่อเย่เทียนรับข้อมูลชิ้นนี้มาเขานั้นก็ขอให้จ่าพัดชิงดังออกไปก่อนหลังจากนั้นเขาก็ทำการตรวจสอบมันด้วยตัวเองมันมีสมบัติร้อยชิ้นที่ถูกบันทึกเอาไว้ข้างต้นซึ่งทั้งหมดนี้ต่างก็เป็นประโยชน์ไปอย่างมากสำหรับขอบเขตตำนานสูงสุดและจำนวนของพวกมันนั้นค่อนข้างที่จะมีจำนวนมากและในบรรดาของพวกมันภูเขาซูอย่างนั้นก็ได้รับการขึ้นทะเบียนดูในอันดับที่น่าประทับใจมันนั้นดูในอันดับที่สามสิบสองซึ่งสมบัติเหล่านี้ต่างก็ถูกครอบครองโดยกอรังหรือผู้ตนต่างๆและกอรังบางแห่งนั้นก็มีปราจารย์นิรันดร์อยู่เบื้องหลังดังนั้นที่มีผู้ตนคนใดก็แย่งชิงมันไปอย่างแน่นอนยกตัวอย่างเช่นหอการค้างการเวลาหรือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเหรียญมันไม่ได้มีผู้ตนคนใดกล้ารุกรานกอรังเหล่านั้นที่มีปราจารย์นิรันดร์อยู่หรือแม้แต่ชายราโนขาวก็ตามดังนั้นเย่เทียนจึงไม่ได้ใส่ใจกับสมบัติเหล่านี้เป็นเรื่องปกติแต่ในกระทันหันดวงตาของเย่เทียนก็ได้จับจ้องไปที่สมบัติชิ้นหนึ่งภูเขาได้ขอบเขตเย่เทียนรู้ว่าภูเขาได้ขอบเขตนั้นได้ถูกครอบครองโดยจักรพรรดิวูเฮิงและมันนั้นก็ยังเป็นสำนักงานใหญ่ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันเป็นนิรันดร์อีกด้วยภูเขาได้ขอบเขตนั้นเป็นสมบัติที่แท้จริงและยังเป็นสมบัติเพียงแค่แห่งเดียวภายในทะเลขอบเขตที่ขอบเขตตำนานสูงสุดนั้นสามารถใช้งานมันได้ดังนั้นสมบัติชนิดนี้จึงมีมูลค่ามหาศาลนอกจากนี้ยังมีข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับการแนะนำของภูเขาได้ขอบเขตอีกด้วยภูเขาได้ขอบเขตนั้นมีโอกาสสำคัญสามประการอย่างแรกก็คือต้นไม้อันนั้นในทุกยุคของนิรันดร์มันจะมีผลไม้นิรันดร์ที่กำเนิดขึ้นมาและผลไม้นิรันดร์นั้นสามารถช่วยให้ขอบเขตตำนานสูงสุดทำการยกระดับจิตดำรงและระดับความเข้าใจของพวกเขาได้แต่ไม่สามารถทำการกินมันได้เป็นจำนวนมากเพราะถ้าหากทำการกินมันมากเกินไปผลลัพธ์ที่พวกเขาจะรับนั้นก็จะต่ำไปอย่างมากเช่นกันและโอกาสยิ่งใหญ่อันที่สองก็คือโรคและขอบเขตซึ่งมันเป็นโรคลึกลับภายในภูเขาและขอบเขตซึ่งมันสามารถทำให้ขอบเขตตำนานสูงสุดสามารถฝึกฝนทักษะสูงสุดที่สปาร์ตาที่มีพลังงานมิติเวลาได้ แต่น่าเสียดายที่จักรพรรดิบูเฮิงนั้นมีความสามารถในระดับปานกลางเท่านั้นดังนั้นสมบัติชิ้นนี้จึงดูสูญเปล่าแต่หากเป็นขอบเขตตำนานสูงสุดคนอื่นพวกเขาคงจะสามารถสร้างสะสูงสุดขึ้นมาได้อย่างมากมายด้วยความช่วยเหลือของโลกและขอบเขตไม่อย่างนั้นจักรพรรดิบูเหิงก็คงจะไม่อยู่ในระดับต่ำสุดในขอบเขตตำนานสูงสุดอย่างแน่นอนโอกาสอันยิ่งใหญ่ครั้งที่สามก็คือศิลาจารึกอันนั้นภายในภูเขาในขอบเขตนั้นมันต่างก็เต็มไปด้วยหินชนิดหนึ่งซึ่งมันก็คือศิลาอันนั้นศิลาอันนั้นนั้นสามารถหลอมรวมเข้ากับสมบัตินิรันดร์เพื่อทำการยกระดับสมบัตินิรันดร์ขึ้นมาได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากสมบัตินิรันดร์ระดับต่ำถูกหลอมรวมเข้ากับศิลาอันนั้นจำนวนมากมันก็สามารถยกระดับกลายเป็นสมบัตินิรันดร์ขั้นกลางได้ซึ่งสำหรับขอบเขตตำนานมูลค่าของสมบัตินิรันดร์ขั้นกลางนั้นดูสูงไปอย่างมากแต่เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ศิลาแห่งอนันต์นั้นไม่สามารถทำให้สมบัตินิรันดร์ขั้นกลางยกระดับกลายเป็นสมบัตินิรันดร์ขั้นสูงได้ไม่เช่นนั้นมูลค่าของศิลาอันนั้นก็คงจะสูงไปอย่างยิ่งมูลค่าของภูเขาในขอบเขตนั้นดูเหมือนจะได้กว่าภูเขาสีดำไปอย่างมากเย่เทียนได้คิดกับตัวเองแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากภูเขาในขอบเขตสามารถที่จะกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีดำด้วยความแข็งแกร่งของจักรพรรดิบูเฮิงนั้นก็คงจะไม่สามารถที่จะปกป้องมันได้มันเป็นเพราะภูเขาในขอบเขตหนักถึงแม้มันจะมีประโยชน์สำหรับขอบเขตตำนานสูงสุดแต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์มากเกินไปดังนั้นหลังจากจักรพรรดิบูเฮิงทำการครอบครองมันขอบเขตตำนานสูงสุดก็ได้อีกจึงไม่ได้ทำการแย่งชิงมันมาเรานั้นมีความขัดแย้งกับจักรพรรดิบูเฮิงมาก่อนหน้านี้แล้วดังนั้นเราจึงสามารถยึดครองภูเขาได้ขอบเขตได้เย่เทียนได้ทำการตัดสินใจณทะเลได้ขอบเขตภูเขาได้ขอบเขตร่างกายหลักของจักรพรรดิบูเฮิงก็ได้ทำการฝึกฝนภายในโลกได้ขอบเขตแต่ทันใดนั้นเปรานิมิตของภูเขาได้ขอบเขตนั้นก็ได้สะเทือนขึ้นมาซึ่งมันได้ทำให้เกิดความเตือนโรกับเหล่าสาวกของดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนี่มันขอบเขตตำนานสูงสุดไม่ใช่เลยจักรพรรดิบูเฮิงได้ทำการเคลื่อนไหวในทันทีเขาคิดว่ามันควรจะเป็นขอบเขตตำนานสูงสุดที่เข้ามาทำการยื่นจีแต่เมื่อเขาเดินทางออกมาเขานั้นก็ได้พบเห็นตัวตนของเย่ทีซึ่งเป็นขอบเขตตำนานสูงสุดคนนั้นจักรพรรดิจุดจบดินแดนสิทธิ์อันนั้นไม่ได้ต้อนรับเจ้าจักรพรรดิบูเฮิงได้ทำการขับไล่เย่เทียนออกไปด้วยวาจาที่เย็นชาแต่เย่เทียนก็ได้ประกาศกร้าวขึ้นมาว่าจักรพรรดิบูเฮิงข้าต้องการภูเขาและขอบเขตของเจ้าเจ้าจงเลือกสถานที่แห่งอื่นเป็นสำนักงานใหญ่ของดินแดนสิทธิ์อานันต์ได้แล้วเมื่อจักรพรรดิบูเฮิงได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้เขานั้นก็ได้โกรธขึ้นมาในทันทีจักรพรรดิจุดจบเจ้าจะจริงพยองมากเกินไปแต่เจ้าก็ทำการตรวจสอบแดนสิทธิ์อันเป็นนิรันดร์ของข้าแม้ว่าเจ้าจะเป็นขอบเขตตำนานสูงสุดแต่เจ้านายเพิ่งจะทำการยกระดับขึ้นมาและในที่นี้ก็เป็นดินแดนของข้าอีกด้วย ตุ้มร่างวัตตางของจักรพรรดิบูเฮิงได้ปรากฏตัวขึ้นมาและในเวลานี้ร่างกายหลักในร่างวัตตางของจักรพรรดิบูเฮิงซึ่งรวมกันทั้งหมดมันมีขอบเขตตำนานสูงสุดทั้งหมดสี่ตนในขณะเดียวกันรูปแบบค่ายกลขนาดใหญ่ของแดนสิทธิ์อันดานก็ได้ถูกเปิดใช้งานโดยจักรพรรดิบูเฮิงเช่นกันซึ่งมันสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้เป็นอย่างมากดังนั้นด้วยวิธีนี้จักรพรรดิบูเฮิงจึงมีความมั่นใจแม้ว่าเขาจะไม่สามารถต่อสู้กับการร่วมมือกันของเย่ทีและจักรพรรดิยมโลกได้แต่ในแดนสิทธิ์แท้จริงก็ที่จะต่อสู้กับแดนสิทธิ์อันดานจริงๆอย่างนั้นเลยไม่ใช่ว่าตัวตนของคนนั้นจะไม่มีเพื่อนในขอบเขตตำนานสูงสุดด้วยกันดังนั้นเมื่อถึงเวลาการต่อสู้จริงๆเขาก็อาจจะขอร้องความช่วยเหลือจากผู้ตนเหล่านั้นก็ได้ดังนั้นเขาจึงคิดว่าเย่เทียนจึงไม่กล้าที่จะโจมตีแต่อย่างไรก็ตามการคาดเดาของเขานั้นผิดพลาดเย่เทียนได้ทำการโจมตีเข้ามาในทันทีในเวลานี้มือสีผู้ได้ทำการเจาะทะลวงร่างอวตารของจักรพรรดิวูเฮิงและพลังอันน่าสะพรึงกลัวก็ได้ระเบิดขึ้นมาทำลายจักรพรรดิวูเฮิงให้แตกสลายในทันทีสังหารในการโจมตีเดียวอย่างนั้นเลยร่างอวตารของจักรพรรดิวูเฮิงได้ถูกสังหารโดยไม่สามารถตอบโต้ได้ด้วยซ้ำซึ่งมันทำให้เขานั้นตกตะลึงมากจริงๆนี่เหมือนทักษะสูงสุดที่สปอร์ตาที่มีพลังงานมิติในเวลาดูเขาได้ทำการจ้องมองไปที่เย่เทียนด้วยความตื่นตระหนกและเผยเห็นรูปลักษณ์ที่ไม่อยากจะเชื่อเขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าเย่เทียนจะสามารถทำการสร้างทักษะสูงสุดที่สปาร์ตาที่มีพลังงานมิติในเวลาได้จริงๆเขาสามารถทำได้จากรายการก่อนที่เย่เทียนจะสามารถสร้างทักษะสูงสุดที่สปาร์ตาที่มีพลังงานมิติในเวลาดูเย่เทียนจะต้องอยู่ในขั้นเริ่มต้นของการหลอมรวมพลังงานมิติในเวลามันถึงจะสามารถทำให้เขาใช้พลังงานมิติในเวลาได้ในขณะเดียวกันกล่าวก็คือเย่เทียนจะต้องไปถึงระดับที่สามในขอบเขตตำนานสูงสุดเป็นที่ระบายแรกซึ่งขอบเขตตำนานสูงสุดส่วนใหญ่ภายในพื้นที่ของเป่านานต่างก็อยู่ในขอบเขตขั้นแรกส่วนผู้ที่ไปถึงขั้นที่สองนั้นมีจำนวนที่น้อยมากและขอบเขตสูงสุดขั้นที่สามนั้นมันแทบจะสามารถนับได้ด้วยสามซึ่งเย่เทียนในตอนนี้อยู่ในขั้นที่สามแต่เขานั้นกลับอยู่ในขั้นที่หนึ่งเท่านั้นพวกเขาทั้งสองฝ่ายมีระดับที่ห่างกันมากกว่าสองระดับแต่พัดจุดจบสามารถสังหารเราได้ในเวลาไม่กี่วินาทีและสิ่งที่เขาเพิ่งจะทำการสังหารไปเป็นเพียงร่างอวตารของเราเท่านั้นแต่หากเขาทำการโจมตีร่างกายหลักของเราเราจะไม่ตกตายเลยอย่างนั้นหรือแต่พัดปูเฮิงรู้สึกหวาดกลัวไปอย่างมากแต่หากเขาทำให้ขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่สองคนคือเขาอาจจะสามารถขอร้องความช่วยเหลือจากเพื่อนสองสามคนได้แต่อย่างไรก็ตามการที่เขาทำให้ขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่สามคนเครื่องนานมันจะไม่มีผู้ตนคนใดมาทำการช่วยเหลือเขาอย่างแน่นอนจักรพรรดิแห่งจุดจบข้าจะย้ายแดนสิทธิ์อันเป็นนิรันดร์ออกไป จ่าพัดบูเฮิงได้ทำการยอมแพ้เมื่อเทียบกับชีวิตแหล่ภูเขาและขอบเขตนั้นแทบจะไม่มีค่าอะไรเลยเขานั้นมีอายุขัยที่ไร้ขีดจำกัดและยังอยู่ในจุดสูงสุดของพื้นที่ว่างเปล่ายกเว้นเขาเพชรตำนานสูงสุดบางคนอย่างเช่นเย่ทีเขาแทบจะอยู่ยงคงกระพันเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างสบายโดยไม่จำเป็นจะต้องเกรงกลัวความตายดังนั้นเขาจึงเกรงกลัวความตายในเวลานี้ไปอย่างมากข้าให้เวลาพวกเจ้าสิบนาทีเย่เทียนได้กล่าวออกมาได้จักรพรรดิบูเฮิงได้นำความสมบัติและของที่จำเป็นของเขาออกไปทันทีและทันใดนั้นเขาก็ได้ทำการออกคำสั่งถึงสมาชิกทั้งหมดของแดนสิทธิ์อันดานพวกเจ้าจงรีบออกจากภูเขาและขอบเขตซาดินแดนสิทธิ์อันดานของพวกเราจะทำการขึ้นดาส่วนผู้ที่ทำการฝ่าฝืนนั้นจะถูกไล่ออกจากแดนสิทธิ์อันดานอย่างถาวรเสียงของจักรพรรดิบูเฮิงได้ทำการแพร่กระจายไปทั่วทั้งดินแดนสิทธิ์อันนานและด้วยคำสั่งของจักรพรรดิบูเฮิงมันก็จะทำให้สมาชิกทั้งหมดของดินแดนสิทธิ์อันนันต์นั้นรู้สึกตกตะลึงไปอย่างมากดังนั้นในเวลานี้ขอเพชรตำนานทั้งหมดจึงได้ทำการสอบถามจักรพรรดิบูเฮิงทีละคนจักรพรรดิบูเฮิงทำไมท่านถึงทำการเคลื่อนย้ายล่ะขอบเขตในตำนานได้ทำการกล่าวถามออกมาอย่าได้กล่าวถามรีบทำการอพยพเร็วเข้าไม่เช่นนั้นแดนสิทธิ์อันนั้นจะสูญสิ้นและเจ้าและข้าจะต้องตายอย่างแน่นอนจ่าพัดบูเฮิงได้ตอบกลับอย่างไม่เต็มใจมากนักและในเวลานี้ขอเพียงตำนานก็สังเกตเห็นถึงการมีอยู่ของเย่เทียดังนั้นพวกเขาจึงสามารถฆ่าเต่าต้าและตาพัดบริหมินนั้นถึงกับตกตะลึงการละครั้งหนึ่งเย่เทียนเป็นเพียงมดตัวเล็กในชะตาของเขาเท่านั้นแต่ตอนนี้เขาสามารถบังคับให้เจ้าพัดบูเฮิงทำการละทิ้งภูเขาและขอบเขตต้าซึ่งมันจะเห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนในตอนนี้ได้เหนือกว่าเจ้าพัดบูเฮิงไปเป็นอย่างมากน่าเสียดายที่การต่อสู้ก่อนหน้านี้ในช่วงเวลาสั้นๆของเย่เทียนและจ่าพัดบูเฮิงนั้นมันเกิดขึ้นภายในว่างป่าดังนั้นขอเพชรตำนานเหล่านี้จึงไม่รู้อะไรเลยไม่เช่นนั้นพวกเขาคงจะไม่ประหลาดใจเช่นนี้การเคลื่อนไหวของแดนสิทธิ์อนันต์นั้นรวดเร็วไปอย่างมากใช้เวลาเพียงไม่นานดินแดนสิทธิ์อนันต์กันทั้งหมดก็ได้ทำการเคลื่อนย้ายออกไปภายในชั่วพริบตามันก็ไม่ได้มีสิ่งก่อสร้างโรงเรือนในภูเขาและขอบเขตอีกต่อไปเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ขั้นต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าพลาดกันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับผมครับ